สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เล่าเรื่องหลอนหลอนยามค่ำคืน ผมนับเป็ดเช่นเคยครับ ค่ำคืนนี้สำหรับใครที่กำลังนั่งอยู่คนเดียวในบ้านที่เงียบสงัด ขอให้คุณมองดูรอบๆตัวให้ดีๆนะครับ เพราะเรื่องราวที่เรากำลังจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ จะทำให้คุณต้องคิดให้ดีๆ ก่อนจะไปหาหมอผีครับ ขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนนี้ นามสมมุติ คุณป้าศรีครับ สวัสดีครับป้าศรี
สวัสดีค่ะน้าเป็ด และผู้ฟังช่องเล่าเรื่องหลอนหลอนยามค่ำคืนพร้อมแล้วค่ะ
งั้นเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าครับ คุณป้าศรีครับ เรื่องราวของป้าศรีนี่ ผมได้ฟังมาแล้ว มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน แล้วมันก็น่ากลัวมากครับ อยากให้ป้าศรีช่วยเล่าให้คุณผู้ฟังฟังหน่อยครับว่า มันเป็นมายังไงครับ
ได้เลยค่ะน้าเป็ด เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับหมู่บ้านของป้าเองค่ะ ตอนนั้นป้ายังเป็นสาวอยู่ค่ะ หมู่บ้านของป้าเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ในชนบท
แล้วมีอะไรผิดปกติไหมครับ
ตอนแรกก็ไม่มีนะคะ ทุกคนก็อยู่กันอย่างมีความสุขค่ะ แต่มีอยู่ช่วงหนึ่ง มีคนในหมู่บ้านเสียชีวิตติดต่อกันเลยค่ะ เสียชีวิตแบบไม่มีสาเหตุเลยค่ะ
โห แล้วชาวบ้านสงสัยไหมครับ
สงสัยค่ะ ทุกคนก็พูดกันว่าคงมีอะไรบางอย่างไม่ดีอยู่ในหมู่บ้านค่ะ แล้วก็มีผู้ใหญ่ในหมู่บ้านคนหนึ่ง เขาบอกว่ามีปอบมาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเราค่ะ
โห ไม่จริง
ค่ะ ทุกคนก็ตกใจมากค่ะ ตอนนั้นก็ไม่มีใครกล้าออกไปไหนตอนกลางคืนเลยค่ะ แต่ก็มีอยู่คืนหนึ่ง มีเด็กคนหนึ่ง เขาบอกว่า หนูเห็นผีปอบค่ะ
แล้วเด็กคนนั้นเห็นอะไรครับ
เด็กคนนั้นบอกว่า เขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังกินไส้ไก่ค่ะ กินแบบสดๆเลยค่ะ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็คือ คือแม่ของเด็กคนนั้นเองค่ะ
โอ้ ไม่จริง
ค่ะ ทุกคนก็ตกใจมากค่ะ ตอนนั้นก็ไม่มีใครเชื่อเด็กคนนั้นค่ะ เพราะแม่ของเด็กคนนั้นเป็นคนดีมากๆค่ะ แต่ก็มีอยู่คืนหนึ่ง มีชายคนหนึ่ง เขาบอกว่า ผมเห็น ผมเห็นแม่ของเด็กคนนั้นกำลัง กำลังกิน